สวัสดีครับช่วงนี้กำลังไลฟ์สดครับไลฟ์สดครับอยู่ที่พระบรมธาตุนาดูนนะครับ ลงการสองจอครับช่วงนี้ลมบางอย่างแห้งเลยครับ ลมจะได้มาแห้งครับแห้งแน่นะ หนังแก้บนครับวันนี้ลงฉายแก้บนครับที่พระบรมธาตุนาดูนครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีทางช่องอู๊ด โหลดวันพระครับช่วงนี้ครับ สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ครับ YouTube สุขุสุขคนครับช่วงนี้ลมแห้งครับว่านขึ้นผาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เก็บผาขึ้นครับ ลมหักลมแน่ครับ คันว่าจะมีงานเป็นจังซี่แหละครับยามใดก็ได้ มื้อนี้ฉายแก้บนครับลงแก้บนครับสองจอครับ ลงแก้บน มื้อนี้เจ้าภาพมาคำครับพากันลงของคำคำ มาเบิ่งครับเบิ่งลมบ่ค่อยๆเลยครับ ลมคักอีหลีลมแห้งคัก จอจอนั้นเป็นไงเนี่ยจอนั้นเป็นไงตีเสียกเพิ่มบ่นั่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งมุมนั้นแหน่ตามุมผ้ามันอุ้มๆอยู่แหม ขอบจอแหม มัดมัดเชือกไว้เด้อ มัดผ้าเขาเองแน่นะเด้อ อันนี้เป็นบรรยากาศสดๆครับลมก็แห้ง เช็คของเช็คหยังเรียบร้อยแล้วครับระบบเสียงก็ลองเรียบร้อยแล้ว มาผิดอยู่หม้องเดียวกำลังว่าสิฉายครับเพราะฉายตะเวนนะครับหนังแก้บน พุ่นน่ะเสียงลมเสียงหยังโอ้ เป็นตาย้าน รถคันนี้ก็จอดใกล้ต้นไม้โพดก็เทียบต้นไม้หาเฮ็ดจั่งใดนี่ มัดเชือกมาหยังดีๆหอบผ้าขึ้นแล้วมัดเชือกมาดีๆเอ้ย ดึงดึงดึงไว้นำที่แอดึงดึงดึงเชือกไว้แน่แล้วก็มัดแหม เออ โอ้บรรยากาศครับบ่แม่นแนว แนวม่วนปานใดครับเฮ็ดหนังกลางแปลงเนี่ยครับ ในบรรยากาศหน้าฝนจั่งซี้แฮ่งคักครับ ผู้หนึ่งดึงผู้หนึ่งมัดเอ้ยมัดมัดมัด วันนี้ลมแรงครับวันนี้ลงกันสองจอครับอีกจอหนึ่งพุ่นครับข้างกันนี่แหละครับพรชัยทั้งสองจอครับ พรชัยทั้งสองจอ แถบคันน้อยจอดก็จอดใต้ต้นไม้บ่ครับบรรยากาศโอ้ครับ ดีอยู่ครับบ่ได้ตั้งร้านฉายคือแถว อีสานใต้ <laughs> ทางนี้ทางสารคามครับเฮ็ดง่ายๆครับลงทั้งรถ ไปฉายลางหม้องเพิ่นว่ามันคือหนังขายยาเด้อเพิ่นว่า หนังขายยาก็บ่เป็นหยังครับปลอดภัยครับช่วงหน้าฝน ครับปลอดภัย ช่วงนี้พุ่นครับดึงเชือกทีละสองคนสามคนแฮ่งมืด ครับ เตรียมของเรียบร้อยแล้วครับ ลมแห้ง ห้อยผ้าแล้วเด้อ เพราะว่าสิฉายแล้วว่าหั่นน่ะ ลมมาพากันโตนขึ้นเอาผ้าลง ก่อผ้าขึ้นอย่างให้ไว คันนี้แฮ่งเป็นเสียข้าวเนาะ มึงสิขาดกระพ้องกัน ไปไหนคันนั้นไปไหนคันนั้นเครื่องฉายอยู่ไสเครื่องฉายอยู่ข้างล่างติ ใครอยู่คันนี้มีหลังคาหลังคาดีอยู่คันนี้ คันใหญ่ติ คันใหญ่นี่ต้องได้ไปยาแล้วเนี่ย มันหลังคามันพื้นเรียบเนาะหลังคามันต้องเจอยางบักตอยแล้ว <laughs> รถคันใหญ่ครับคันใหญ่ของเต็มรถมาก่อนครับแต่ลงตู้ขาละใบ ร่มขากร่มเนี่ย ครับวันนี้ยุทธพระธาตุนาดูนครับสายแก้บนครับ ครับสวัสดีสุขุสุขคนครับที่กำลังเข้ามาเบิ่งทางช่องอู๊ด โหลดวันพระครับ YouTube ครับ ช่วงนี้กำลังตั้ง ของแล้วครับวันหนึ่งอ่ะตั้งแล้วแล้วว่าสิใช้แล้วครับ ครับมือคือเลย บน ใช้อยู่ข้างทางครับ นะครับจอหนังอ่ะพวกนั้นเบิ่งขี้ฟ้าเนี่ย โอ้คัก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  บรรยากาศ เอ้าแบตก็สิหมดบัดนี้ครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมครับขอบคุณหลายๆครับ